สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับ Legender นะครับ เป็น สองจุดสี่ นะครับ ใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เป็นตัวท็อป สองจุดสี่ นะครับ เรามาดูงานติดตั้งกล้องหน้าหลังนะครับ เรามาดูแถวสองนะครับ มุมมองจากแถวสองไปด้านหน้านะครับ งานเก็บสายของเรานะครับ นี่ใหม่ๆเลยครับ เพิ่งออกมาครับ เรียกใช้งานนะครับ เนี่ยตัวกล้องนะครับ ก็จะอยู่หลังกระจกพอดีนะครับ งานเรียบร้อยนะครับ ตามขอบต่างๆ ที่เสียบบุหรี่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้า มาติดตั้งถึงที่นะครับ วันนี้ ก็มาติดตั้งแถวพนัสนิคมนะครับ ของชลบุรีนะครับนี่ครับ กล้องหลังนะครับส่องออกไปแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกล้องหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูกล้องหลังใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ สะท้อนแสงหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เก็บให้เรียบร้อยเลยครับ เนียนเลยครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับการบันทึกขณะจอดนะครับ นะครับ หรือดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวกล้องตัวจับค่าเคลื่อนไหวนะครับ หน้าหลังนะครับนะครับ สำหรับ Fortuner นะครับยางอะไหล่ชอบหายนะครับ สมมุติว่ามีการเคลื่อนไหวหลังแบบนี้มีคนมาขโมยนะครับ ตัวกล้องก็ยังตรวจจับให้เห็นนะครับว่า มีการเคลื่อนไหวใครมาบ้างประมาณนี้นะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ด้านหลัง คือจะอยู่ข้างในเลยครับ เราเก็บไว้ข้างในให้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับลูกค้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนียนๆเลยนะครับ ลูกค้าคือสวยๆเลย ขอบตรงนี้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยครับ ปัญหาที่น้ำเข้านะครับ ก็จะไม่เจอไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วมุมมองจากด้านหลังสองใบนะครับนะครับ เหมือนไม่ได้ติดกล้องเลยนะครับ เก็บให้เรียบร้อยตามขอบตรงนี้เห็นไหมครับ ตามขอบต่างๆนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ เรา เก็บให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ สนใจนะครับ ลูกค้าติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมนะครับสวัสดีครับ